สวัสดีค่ะ หนูไอฟอร์ดนะคะ ที่ปรึกษาการขายฟอร์ดพระประแดงค่ะ วันนี้เราเจอกันอีกแล้วนะคะ ในช่อง Promotion Ford by นู๋ไอค่ะ คลิปนี้น้องไอมีรถหล่อๆ เท่ๆ ด้านข้างสีน้ำเงินหล่อสุดๆ คันนี้มารีวิวให้ได้ชมกัน คันด้านข้างวันนี้นะคะ เป็นรุ่นของ Next Gen Ranger สี่ ประตู XLT ค่ะ เป็นรุ่นของเกียร์ออโต้นะคะ ราคาจัดจำหน่าย เก้าแสนสี่หมื่นสี่พัน บาทนะคะ มาแบบชุดแต่งรอบคันกันเลยค่ะ เดี๋ยวพาไปชมกันเลย ด้านหน้ารุ่นนี้นะคะ จะเป็นกระจังหน้า Ford เอฟ โอ อาร์ ดี Ford ค่ะ เราทำการเปลี่ยนให้อีกแล้วนะคะ คันนี้เล่นโทนเป็นสีแดงให้เลยนะคะ กระจังหน้าตัวนี้ค่ะทำเป็นสีแดงให้นะคะ มาพร้อมกับตัวไฟ แอล อี ดี ด้านบนให้ สาม จุด ด้านบนสุดเนี่ยก็จะเป็นสกู๊ปหน้าทรงฟิตนะคะ ซึ่งสกู๊ปตัวนี้มาเต็มฝากระโปรงด้านหน้าเลยทำเป็น two-tone นะคะ สีดำตัดด้วยสีน้ำเงินของตัวรถค่ะ มาพร้อมกับโลโก้ด้านหน้า เป็นรูปแรดให้สีแดงค่ะ หล่อๆไปเลยนะคะ ไฟหน้าคันนี้นะคะ มาพร้อมกับ Daylight แอล อี ดี ให้เลยค่ะ เราเสริมหล่อให้เลยเป็นครอบไฟหน้าสีดำด้านนะ หล่อๆไปเลย ด้านล่างเนี่ยก็จะเป็นไฟตัดหมอกนะคะ รุ่นของ XLT มีไฟตัดหมอกติดตั้งมาจากโรงงานแล้วนะคะ สังเกตว่ารุ่นของ XLT เดิมๆของเขา signature เลยนะคะ เป็นสีโครเมียมค่ะ อย่างตัวไฟตัดหมอกนะคะ ติดตั้งมาจากโรงงานเนี่ยขอบด้านข้างเขาก็จะเป็นสีโครเมียม ด้านล่างสุดนะคะ จะเป็นห่วงลากจูงหรือว่าหูลากจูงค่ะ Ford เนี่ยก็จะจัดใส่มาให้หนึ่งจุดด้วยกัน รุ่นนี้นะคะ ระบบเบรก เอ บี เอส ระบบกระจายแรงเบรก อี บี ดี มีจัดใส่มาให้เรียบร้อยค่ะ ด้านข้างตัวรถนะคะ มีติดตั้งเสริมเป็นตัวคิ้วล้อขนาด หก นิ้ว คิ้วล้อที่เห็นนะคะ จะเป็นหมุดหลอกสีเงินนะคะ เก็บงานยิงซิลิโคนให้เรียบร้อย รองรับกับตัวแม็กด้านล่างนะคะ แม็กที่เห็นอยู่ตอนนี้เป็นแม็กขอบ สิบหก นิ้วนะคะ มาพร้อมกับตัวยาง Monster เอ ที สาม ซึ่งยางเป็นยาง เอ ที นะคะ เห็นกันหลายๆคลิปแล้วนะ ตัวยางตัวนี้นะคะ ใช้งานได้ดีมากค่ะ วิ่งได้ทั้ง on road แล้วก็ off road เลย คันนี้นะคะ เราไม่ได้ยกเพิ่มเลยค่ะ เป็นไซส์ความสูงมาตรฐานของรุ่นนี้เลย ด้านข้างตัวรถนะคะ มีสติกเกอร์ลายสวยๆให้ค่ะ สติกเกอร์คันนี้ลูกค้าเป็นคนเลือกเองเลยนะคะ ซึ่งสติกเกอร์เรามีลายให้เลือกเยอะมากๆเลยค่ะ แล้วแต่ความชอบเลยนะคะ มีติดตั้งเป็นกันสาดนะคะ เรียบร้อยให้เลยทั้งสี่บาน XLT จะมีบันไดข้างติดจากโรงงานมาให้อยู่แล้วนะคะ ส่วนด้านท้ายตัวรถมี roll bar เหล็กค่ะ งานรุ่นนี้จะเป็นของ จี ที ค่ะ เป็นงานของ Outlander นั่นเอง ตัว roll bar จะเป็นแขนยาวทรงกลมแบบนี้นะคะ มีจุดยึดเกาะสัมภาระให้เรียบร้อย ตัวสติกตัวสติกเกอร์นะคะ เล่นเป็นแบบ two-tone แบบนี้นะคะ ตัดกับสีน้ำเงินที่เป็นตัวสีรถนะคะ ลงตัวมากๆเลยค่ะ มาดูด้านท้ายรถกันนะคะ ด้านท้ายตัวรถนะคะ ฝาปิดด้านท้าย Ford ของตัว Next Gen เนี่ยโฉบเฉี่ยวแล้วก็สวยมากๆเนาะ คันนี้เรามีติดตั้งเป็นฝาปิดเพิ่มเข้าไปนะคะ ตัวหนังสือ Ford ใหญ่ๆตัวนี้เล่นเป็นสีแดงอีกเช่นเคยนะคะ ด้านล่างเนี่ยก็จะเป็นตัวหนังสือ Acrylic Ranger ค่ะ ติดเข้าไปเลยนะคะ เป็นตัวสีแดงอีกเหมือนกันนะคะ เอกลักษณ์ของรุ่น XLT นะคะ กล้องถอยหลังเนี่ยเขาจะอยู่ใต้โลโก้ค่ะ มีมาให้ทุกๆรุ่นที่เป็น XLT เลย ส่วนกันชนท้ายนะคะ เดิมๆรุ่นนี้ก็มีกันชนท้ายจากโรงงานติดตั้งมาให้นะคะ แต่ว่าคันนี้เราก็ทำการเปลี่ยนให้มันเป็นสไตล์ออฟโรดนะคะ เพราะฉะนั้นเราก็ใส่เป็นกันชนท้ายเหล็กค่ะ เป็นงานของ Outlander อีกเช่นกันนะคะ เป็นรุ่น จี ที เลยค่ะ ตรงกับรุ่น Roll Bar เลยนะคะ มีห่วงโอเมก้าสีแดงให้ สอง จุดค่ะ แล้วก็ตรงกลางนะคะ ก็จะมีไฟส่องป้ายทะเบียนให้ด้วยค่ะ เดี๋ยวกายพาไปชมด้านในตัวรถนะคะ ว่ารุ่นนี้มีออปชันอะไรบ้างค่ะ ด้านในตรงรถนะคะ ในรุ่นของ XLT ค่ะ คอนโซลเขาจะเป็นสีดำตัดด้วยสีเทาขอบด้านข้างตรงนี้นะคะ ได้เป็นระบบ push start เรียบร้อย แล้วก็ไฟหน้านะคะ มีเปิดปิดไฟหน้าให้อัตโนมัติค่ะ ตรงนี้ปรับความเข้มแสงหน้าจอ display นะคะ เวลาเราใช้งานกลางคืนนะ ปรับเข้มได้เลยนะคะ ตรงนี้ปรับสูงต่ำของไฟได้ ปุ่มนี้เป็นไฟตัดหมอกนั่นเองค่ะ พวงมาลัยในรุ่นของ XLT นะคะ จะเป็นพวงมาลัยหุ้มหนังสีดำแบบนี้ค่ะ ปุ่ม multifunction ให้เรียบร้อย แล้วก็มี cruise control ให้ด้วยนะคะ จอด้านหลังพวงมาลัยนะคะ จะเป็นจอดิจิตอลขนาด แปด นิ้วค่ะ คู่กันเลยกับจอตรงกลางนะคะ สิบจุดหนึ่ง นิ้ว รองรับ Apple CarPlay Android Auto แบบไร้สายนะคะ แล้วก็มีตัว Ford Pass Connect แอปพลิเคชันใหม่ล่าสุดของ Ford เราด้วย พอเริ่มเป็น XLT นะคะ เขาจะมีแท่นชาร์จไร้สายให้ค่ะ มี ยู เอส บี มี Type C ให้เรียบร้อย และที่สำคัญรุ่นนี้นะคะ ปุ่มตรงนี้นะคะ ตัวนี้จะเป็นโหมดการขับขี่นั่นเองค่ะ ซึ่งรุ่นนี้มีให้เลือกกันจุกๆเลยค่ะ ถึง สี่ โหมดด้วยกัน รุ่นนี้ออปชันที่เขาแบบว้าวที่สุดอีกอันนึงนะคะ ก็จะเป็น Airbag นั่นเองค่ะ Airbag ให้คู่หน้าแล้วก็มีม่านถุงลมให้ด้วยนะคะ เบาะเดิมเขาจะเป็นเบาะผ้านะรุ่นนี้ XLT รุ่นนี้นะคะ มีสีให้ลูกค้าเลือก ห้า สีด้วยกันค่ะ สีขาว สีดำ สีบรอนซ์เงิน สีเทา สีน้ำเงิน แล้วก็สีบรอนซ์เงินนะคะ ทุกสีราคาเท่ากันหมดเลย และที่สำคัญรุ่นนี้อย่างที่น้องไอบอกมาหลายๆคลิปเลยนะคะ เรากำลังมีรุ่นใหม่ค่ะ ซึ่งรุ่นใหม่ตัวนี้ที่เข้ามานะคะ รุ่นนี้ก็จะเป็นรุ่นที่ว่าเป็นตำนานดีกว่านะคะ ที่สนใจรุ่นนี้อยู่แล้วก็เล็งรุ่นนี้อยู่นะคะ จองตอนนี้บอกได้เลยว่าโปรโมชั่นดีสุดๆเลยค่ะ สอบถามโปรโมชั่นนะคะ ศูนย์ เก้า แปด หนึ่ง หนึ่ง ห้า สอง หก หก ห้า ค่ะ ต่างจังหวัดน้องไอมีบริการเซ็นไฟแนนซ์แล้วก็ส่งมอบรถให้ด้วยนะคะ คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะ